จ้ะ ใน คลิปที่แล้วนะจ๊ะ แม่สุนันทาก็ได้พูดถึงเรื่องของแก่นธรรมหรือแก่นสารสาระในธรรม นะว่าไม่ได้เปรียบ ไม่ได้เอาธรรมะเนี่ยไปเปรียบกับแก่นไม้ นะแก่นสารสาระธรรม ก็คือ หลักสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่คนเรานั้นนะสามารถที่จะนำไปใช้ปฏิบัติตนได้ถูกต้อง แล้วก็จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญให้แก่ตนครอบครัว นะบ้านเมืองและประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปเนี่ย นะก็เรียกสาระความรู้สาระธรรมหรือองค์ความรู้ในเรื่องของหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีจริงหรือไม่พระพุทธเจ้าสอนยังไง นะ หรือว่าพระพุทธเจ้าสอนให้เราเนี่ย ไปสวดมนต์ ไปนั่งสมาธิ ไปสร้างพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลก นั่นก็ใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่ที่สุดอันไหนล่ะใหญ่ที่สุดในโลกกันแน่ทำไม เราเคยพิจารณาว่าทำไมเขาจึงนิยมกันมากมายในเรื่องของการสร้างพระพุทธรูปให้ใหญ่ที่สุดในโลก เราเคยคิดเคลือบแคลงสงสัยกันไหม ไม่เคยเลยเราไม่เคยเคลือบแคลงสงสัยเลยว่าทำไมเขาถึงต้องสร้างพระพุทธรูปกันให้ใหญ่ที่สุดในโลก องค์พระพุทธรูปนี่เราพิจารณาดู คล้ายๆกับว่าเป็น เครื่องดูดทรัพย์ เหมือนหลอดดูดนั่นแหละเครื่องดูดเอาทรัพย์เอาสมบัติจากคนจากมนุษย์ทั้งหลาย ไปเพื่อทำธุรกิจบางอย่างส่วนตนส่วนตัว ให้ตนนี้ได้เจริญรุ่งเรืองไม่ใช่เราผู้สร้างนะไปเจริญรุ่งเรืองเราต้องคิดพิจารณาไตร่ตรองดูให้ดีแล้วก็มองให้มันลึกซึ้ง นะความใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าหรือ ที่ว่าให้ไปปั้นรูปของพระพุทธเจ้าขึ้นมา ทำไมเราจึงชอบปั้นตุ๊กตุนตุ๊กตาตุ๊กนั่นตุ๊กนี่ขึ้นมามากมายทำขึ้นมามากมายแม้กระทั่ง เรื่องของพญานาคพระอินทร์พระพรหมอย่างเงี้ยเราปั้นขึ้นมาทำไม เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นอาชีพในการปั้น งานศิลปะในการปั้นขึ้นมาเขาลงทุนเป็นหมื่นเขาก็ขายเป็นล้านอย่างเงี้ยไง ก็กินส่วนต่างไปเยอะแยะมากมาย มันไม่ใช่เรื่องของศาสนาหรอกมันเป็นเรื่องของกิเลสเราต้องไตร่ตรองดูให้ดีว่า เราตัวเราเป็นคนสร้างบุญ ว่าบุญใครบุญมันต้องสร้างเองได้เราบุญใครบุญมันเราต้องทำเองใช่ป่ะเหมือนกับเราเนี่ยป่วย เราไปหาหมอเราได้ยามากิน เราจะให้คนอื่นกินยาแทนเราได้ไหม เราก็กินไม่ได้เพราะคนเขาไม่ป่วยเขาไปกินยาเดี๋ยวเขาก็เป็นโรคไตอีกใช่ป่ะ เนี่ยเราป่วยเราก็ต้องกินยาเองทุกคนต้องปฏิบัติเอง ฝึกตนเองให้เก่งเราอยากจะเก่งการร้องเพลงเราไปบอกให้คนอื่นฝึกการร้องเพลงแทนเราได้ไหม เราจะเก่งไหม เราอยากจะเก่งคณิตศาสตร์เราไปบอกให้คนอื่น เรียนคณิตศาสตร์ให้เราเก่งๆเก่งแทนละกันได้ไหม เหมือนเช่นเดียวกันว่า เราเนี่ยให้คนอื่นทำบุญแทนเราให้คนอื่นรักษาศีลแทนเรา ให้คนอื่นไปปฏิบัติแทนเรา อย่างเงี้ย มันปฏิบัติแทนกันได้ไหม นะไม่ได้คนที่ปฏิบัติได้เขาก็ได้ของเขาไปอย่างเช่น คนนี้ชอบทำบุญให้ทาน การทำบุญก็คือการทำบุญกับคน เหมือนกับว่าเราบาปเพราะอะไรเพราะเราไปทำร้ายคน เราไปเบียดเบียนคนเบียดเบียนมนุษย์เบียดเบียนพ่อแม่ปู่ย่าตายายเบียดเบียนญาติของเราพี่น้องของเราเพื่อนร่วมโลกของเราคือเราไปเบียดเบียนเขา เราก็เลยเป็นบาปเราก็เลยเป็นกรรม ทีนี้การที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราละบาปนั้นก็หมายถึงว่า ละสิ่งที่ไม่ดี ละบาปล้างบาปสะเดาะบาปล้างกรรมล้างเวรออกจากตัวเองก็คือการหยุดการไปเบียดเบียน คน ใช่ไหมบาปคือการเบียดเบียนเพื่อนร่วมโลกเพื่อนใกล้ชิดเพื่อนรอบข้างเพื่อสิ่งแวดล้อมต่างๆนี่แหละ นั่นเรียกว่า บาปบุญเขาก็ช่วยกันอยู่อย่างนี้แหละทีนี้พอเวลาสร้างบาปไปสร้างกับคน แต่เวลาจะล้างบาปกลับบอกให้เราเนี่ย ไปบูชาพระพุทธรูปมาถวายพระ บอกว่าจะล้างบาป ไปสวดมนต์นั่งสมาธิบอกว่าจะล้างบาป ใช่เหรอ ล้างบาปได้จริงเหรอนั่งสมาธิทำยังไงถึงจะล้างบาปได้ บาปเอ้ยจงหนีจากผู้ข้าเด้อบาปเอ้ยสมบอก ฮะบาปเอ้ยจงหนีจากผู้ข้าเด้อนั่งหลับตาให้บาปมันหลุดออกจากจิตจากใจของเราเหรอ จริงๆแล้วนี่มือของเราไปตบไปตีไปดุไปด่าฆ่ารันฟันแทงกันเนี่ย เขาไม่ได้รับรู้ว่าเขาเป็นบาปนะ แต่สิ่งที่รับรู้สิ่งที่ได้รับผลคือจิตของเราเป็นผู้ได้รับ จะเป็นทุกข์จะเป็นสุขคือจิตของเราเป็นผู้ได้รับจะเป็นสวรรค์จะเป็นนิพพานหรือจะตามเราไปกี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กรรมมันแนบอยู่ที่จิตของเราแล้วเรียบร้อย ไม่ใช่ว่าโอ้ยเราเป็นบาปแล้วเรามาบูชาพระพุทธรูปไปถวายพระแล้วเราจะล้างบาปเรามาอาบน้ำมนต์เราจะล้างบาปเราจะ ให้พระมาพ่นน้ำลายพ่นน้ำหมากพ่นอะไรให้เราเสกสวดคาถาโน่นคาถานี้ล้างบาปได้มันล้างไม่ได้ มันเป็น อุบายที่จะ ทำพิธีกรรมเพื่อเรียกค่าครูค่าคายเท่านั้นเอง ไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้างบาปให้เราได้นั้นเราทำชั่วกับคนไว้เราไปเบียดเบียนคนไว้เราไปฉ้อไปโกงไปทุจริตไปเข็นไปฆ่าไปแย่งไปปล้นไปจี้เอาทรัพย์สมบัติเขามานี่คือมันเป็นบาปคนขาดศีลธรรมเป็นบาปคนไม่มีศีลเป็นบาป เพราะฉะนั้น ท่านจึงให้ละบาปก็คือหยุดการกระทำสิ่งชั่วร้ายเหล่านี้ออกไป แล้วบำเพ็ญบุญไม่ใช่การไปนั่งหลับตาเป็นการบำเพ็ญบุญ การบำเพ็ญบุญก็คือการไป อนุเคราะห์เกื้อกูลคนสิทีนี้เปลี่ยนจากการทำให้เขาเดือดร้อนทีนี้ก็เลยทำให้เขาเป็นสุขไง ไปปล้นเอาของเขามาทีนี้เราก็จะล้างบาปเรารู้ว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมจริงแล้วกรรมมันมาสนองเราเราได้รับเคราะห์แล้วทีเรารู้ว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมเราก็เลยมีทรัพย์มีสมบัติเราก็เลยเอาไปอนุเคราะห์เขานี่คือการล้างบาปเป็นแบบนี้ นะการชำระบาปเป็นแบบนี้คือไม่สร้างบาปไม่ปล้นไม่จี้ไม่ลักขโมย ทำไงได้มาก็ต้อง แบ่งปันเอาคืนเขาไปเหมือนเดิม ต้องคืนให้เขาไปเหมือนเดิม คืนให้เจ้ากรรมนายเวรได้เหมือนเดิม ที่เราไปลักขโมยปล้นจี้ฉ้อโกงทุจริตคอร์รัปชันหลอกลวงต้มตุ๋นเข้ามานั้น ในที่สุดก็ต้องคืนให้แก่ธรรมชาติเขาไปเหมือนเดิม คือครูบาอาจารย์ท่านก็จะบอกว่าวาง ทำบุญทำทานวางวาง ไม่ใช่วางออกไปสร้างพระพุทธรูป พระพุทธรูปเข้ามาเกี่ยวอะไรกับบาปกับบุญของเรา จะบอกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่พระพุทธรูปนั้นหรือจะมา อนุมัติเรา ว่าให้เราเนี่ยหมดบาปหมดกรรมจากที่การเราไปฉ้อไปโกงมา ไปทุจริตมาให้เราหมดบาปหมดกรรมตรงนั้นไปเบียดเบียนไปลบราฆ่ารันฟันแทงก็เป็นทหารเป็นตำรวจฉันไปเบียดเบียนฉันไปยิงคนฉันไปฆ่าคนมามากมาเวลาจะล้างบาปไปสร้างพระพุทธรูป แต่เวลาฆ่าไปฆ่าคน แต่ล้างบาปกลับดันไปสร้างพระพุทธรูปดันไปสร้างโบสถ์ มันไม่เกี่ยวกันเลยมันไม่สมเอาเหตุผลอะไรมาบอกว่าล้างโบสถ์สร้างโบสถ์สร้างพระพุทธรูปแล้วจะล้างบาปเอาเหตุผลอะไรมาอ้าง ล้างได้ยังไง บาปมันจะหมดไปจากจิตใจของเราได้ยังไง ใช่ไหมมันไม่หมดถ้าไปสร้างโบสถ์สร้างพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าไม่ได้มาอยู่กับพระพุทธรูป พระพุทธเจ้าไม่มาสถิตอยู่กับพระพุทธรูป แม้เราจะสักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ยังไงยังไงก็ไม่มา แม้แต่ดวงจิตดวงวิญญาณต่างๆก็ไม่มา เขาไม่สามารถที่จะรับรู้อะไรได้เลย มันเป็นเหตุเป็นผลอย่างนี้ นะเราต้องมีเหตุเราต้องมีผลไม่ใช่เราจะไปเชื่อเลยว่าโอ้ยเพิ่นซักเข้มาแล้วพระพุทธเจ้าจะมาสถิตอยู่กับพระพุทธรูปพระอินทร์จะมาสถิตอยู่รูปของพระอินทร์พระอิศวรมาสถิตอยู่รูปของจิตวิญญาณเขาไม่มาเขาไม่สามารถที่จะแยกแยะไม่สามารถที่จะได้ยิน สัมผัสอะไรได้เลยเขาไม่รู้ มีแต่คนเรานี่ คิดปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อหาทางว่าจะทำยังไงให้คนเชื่อเท่านั้นเองบางทีก็ชักชักชักยังไงยังไงยังไงขึ้นมา เหมือนเจ้าเข้าส่ง ให้สร้างให้คนเชื่อบางคนก็บอกว่าฉันระลึกชาติได้โน่นนั่นนี่ชาตินั้นฉันเป็นนั้นชาตินี้เป็นมันหลอกกันได้ ชาตินั้นฉันเป็นหมาขี้เรื้อนชาตินี้ฉันเป็นแมวชาตินี้ฉันเป็นช้างเป็นสิงห์มันตั๋วกัน นะเราอย่าไปสนใจตรงนั้นเราอย่าเอาตรงนั้นมาเป็นบรรทัดฐาน นะเพราะ บรรทัดฐานนั้นก็คือว่าคำสอนของพระเจ้าให้หยุดการทำความชั่วก็คือการละบาป ถ้าไม่ละบาปแล้วมันก็จะบาปไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะไปสะเดาะเคราะห์ไปอาบน้ำมนต์ไปเรื่อยๆอย่างนั้นล้างบาปแล้วก็ทำ เราก็ทำบาปไปเรื่อยเราก็อาบน้ำมนต์ไปเรื่อยล้างบาปไปเรื่อยสร้างพระพุทธรูปไปเรื่อยสร้างบาปไปเรื่อยสร้างโบสถ์ไปเรื่อย สร้างบาปไปเรื่อยก็ สร้างพญานาคไปเรื่อยๆสร้างโน่นสร้างนี่สร้างนี่สร้างนั่นไปลักขโมยปล้นจี้เข้ามาก็ไม่สร้างพระพุทธรูปไปลักขโมยปล้นจี้เข้ามาก็ไปสร้างพญานาคลักขโมยปล้นจี้เข้ามาก็เอามาสร้างโบสถ์ลักขโมยปล้นจี้หลอกลวงค้ายาบ้ายาเสพติดหลอกลวงเอามาสร้างล้างบาปเพื่อ สร้างขึ้นมาเพื่อบังหูบังตาเท่านั้นเอง ไม่ได้สามารถที่จะล้างบาปอะไรให้ใครได้หรอก นะเพราะฉะนั้นละบาปบำเพ็ญบุญการบำเพ็ญก็สิ่งที่เราไปหลอกลวงเข้ามานะเราก็แบ่งปันเอาคืนเข้าไป นะเอามาทำบุญทำทานถวายพระธรรม ให้พระธรรม ล้างบาปให้เรา ตัวล้างบาปก็หมายถึงว่า ธรรมะปลดลดละปล่อยวางท่านก็จะนำผลทานเราเอาไปช่วยเหลือมนุษย์ช่วยเหลือมนุษย์ช่วยเหลือมนุษย์ เพราะเราไปเบียดเบียนมนุษย์มาไปลักขโมยปล้นจี้เขามาเราก็เลยต้องคืนเขาไปแบบนี้เพราะฉะนั้นผู้ที่อยู่กึ่งกลางระหว่างความชั่วกับความดีก็คือองค์ธรรมหรือธรรมสายกลางธรรมะของพระพุทธเจ้า ธรรมหลุดโลกธรรมหนีโลกธรรมพ้นโทษธรรมพ้นทุกข์นะธรรมตรงนี้จะทำให้เราพ้นโทษพ้นทุกข์ได้สามารถชำระ กรรมให้แก่เราได้ก็คือ ท่านจะมา เป็นผู้ที่อยู่ช่องว่างช่องว่างที่ว่าอันตรายที่สุดนี่จุดนี้จุดอันตรายที่สุดที่คนจะต้องออกไปเบียดเบียนทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะฉะนั้น ผู้ที่บาปก็หยุดสร้างบาปท่านก็บอกนำมาทาน นำมาทานผ่านช่องว่างตรงเนี้ยผ่านตรงเนี้ยทานทีนี้ จะเป็นเหมือนสะพานบุญที่เราเข้าใจเรียกว่าเป็นสะพานบุญและที่จะเป็นผู้มาเชื่อมต่อเอากับ คนที่ ลำบากลำบนทีนี้ก็เชื่อมต่อกันเรียกว่าเชื่อมให้มนุษย์นี้เสมอภาคกัน แต่มนุษย์ไม่ยอมรับความเสมอภาคตั้งแต่กูใหญ่กูใหญ่กว่ามึงกูรวยกว่ามึงกูดีกว่ามึงกูเด่นกว่ากูดังกว่ามึงแข่งแย่งแข่งขันกันอยู่อย่างนั้น มันผู้ที่จะมาปรับโลกให้โลกนี้ ราบคาบสงบร่มเย็นได้ก็คือ องค์ธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่านั้นจึงจะปรับได้ น้ำไหลขึ้นแล้วไม่ยอมไหลลงผลสุดท้ายก็ต้องไหลลงมาผ่านสะพานบุญแล้วบุญก็จะไหลไปหมายถึงน้ำไหลขึ้นไหลลงไหลแบ่งตามประสงค์ ไปช่วยเขาอนุเคราะห์เกื้อกูลเขาไม่ใช่ไหลลงมากกูก็เอามั่งไหลเขาไปลักขโมยปล้นจี้ฉ้อโกงทุจริตมากเอามาถวายตูตะเอามั่งกูเก็บไว้เบิดกูเอาไว้เบิดร้อยล้านพันล้านเนี่ยเวลาตายไปแบบนี้มรณภาพไปแล้วอุ้ยเงินเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนเพิ่นเสี่ยงไว้คู่หมองคู่มุมคู่แก่นั่นคือบาปนะเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวบาปเลยแหละบาปอย่างมหันต์เลยเพราะว่าเอาทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาทับถมตน นะทำให้ตนตมต่ำต่ำตมต่ำตมเกิดในภพชาติต่อไปไม่รู้กี่ภพกี่ชาติจึงจะได้เกิดมาแก้กรรมได้ เพราะฉะนั้น พระธรรมคำสอนของพระเจ้าท่านจะสอนให้พระนี่วาง ไม่ได้สอนให้พระโลภพระจะสอนให้พระวางวางทรัพย์วางสมบัติวางไม่ใช่วางไปสร้างพระพุทธรูปไม่ใช่วางไปสร้างโบสถ์ เพราะเราได้มาจากคนสมบัติที่ได้จากการวางต้องนำไปช่วยคน นี่คือศาสนาของพระศาสดาหรือแก่นศีลแก่นธรรมของพระศาสดาอยู่ตรงนี้คือทานมา ทานไปทานมาทานไปไงเป็นสะพานบุญทีนี้ เราไม่เป็นอย่างนั้นศาสนาไม่เป็นอย่างนั้นทานมาตู เอาทานมาตูหอบทานมาตูกอบตูโกยเต็มไปหมดยศถาบรรดาศักดิ์โอ้ยอย่างใหญ่อย่างหนา อย่างเท่เอาไปประกาศโชว์ฉันยศใหญ่ฉันยศใหญ่ฉันยศใหญ่ต้องซองใหญ่ๆซองใหญ่ๆซองใหญ่ๆอย่างเงี้ยนี่แหละคือการทำลายศาสนาของพระศาสดาทำให้คนมองไม่เห็นแก่นศีลแก่นธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอันแท้จริงคนเราจึงต้องตกทุกข์ได้ยากลำบากลำบนเพราะมีบาปมีกรรมร่วมกันมากจนเกินไปไม่มีผู้ใดที่จะมาชำระบาปชำระกรรมให้แก่มวลมนุษย์ได้เพราะต่างฝ่ายก็ต่างมีแต่กิเลสร่วมกัน ปุถุชนก็กิเลสนักบวชก็กิเลสเอาติละเอาติละ มันจะล้างบาปอะไรให้กันได้ละมันก็จะ ทวีบวกทวีคูณแห่งบาปนั่นเองเราจึงเป็นทุกข์เดือดร้อนกันมากในปัจจุบันนี้ไม่มีผู้ใดที่จะมาช่วยเราได้เลยนอกจากองค์ธรรมของพระพุทธเจ้าเท่านั้นจ้า
โอ้ยละนอ ฟังเอ้ย ฟังเสียงลมพัดตองใบตองหายดังยาวยาว พี่คุณขอส่งข่าว บอกให้เจ้าพี่น้องเอ้ยได้เห็น หู แม่น ปองทางเด้นอ โอ้ยนอ โอ้ยนา ลานา บัดนี้ฟังเอาถอนคำสอนโลกแบบใหม่ ไผบ่หูเขิงแก้วสิหอนคน ฟังเอาเด้อพี่น้องเขิงสิหอนคนดี ไผผู้มีศีลธรรมสิอยู่เขิงข้าข้าง ไผเดินทางผิดเส้นทำโต เป็นคนสัวมันสิลอดกระดง บ่ข้าข้างวางแผนเขิง เขิงใบนี้มีชื่อว่าเขิงคำ เป็นพระธรรมคำสอนนอพุทโธทรงตั้ง เพิ่นได้วางเอาไว้บนผืนโลกากว้างใหญ่ เป็นเครื่องใบตั้งแต่เขา โบราณเขาได้กล่าวมา พระศรีอานเพิ่นสั่งโพสีห่มใหญ่หวังเอาคนเขาอยู่สน เขิงแก้วหุ่มโพ โพต้นนี้บ่ได้เกิดตามดิน เป็นโพสินโพธรรมวานลงเอาไว้ เบ้าในถ้ำคงหูเทพนิมิตดงชมพู คู่เข้าได้สอนสั่ง คำพระสังฆเจ้า